อบรมบริหารเวลามาก็แล้ว แต่ยังเหนื่อยเหมือนเดิม มโนดครับ น้องที่สนิทกันเขาตั้งคำถามกับผมแบบนี้ครับเขาก็บอกว่า พี่ผมไปอบรมมาแล้วนะทำตามด้วย Eisenhower Matrix อะแต่ผมก็ยังเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยเหมือนเดิมเลยผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเล่าให้ฟังหน่อยสิมันเป็นยังไงถึงบอกว่าเหนื่อยเหมือนเดิม เขาก็บอกครับว่าไอ้งาน10งานเนี่ยก็ทำแบบนี้แบบนี้ผมก็จับประเด็นได้ละตามที่เขาเล่าให้ฟัง ผมก็บอกว่าที่ทำตาม Eisenhower Matrix น่ะเหมาะสมถูกต้องแล้ว แต่สิ่งที่มันผิดพลาดไปคือจุดเริ่มต้นครับ ผมบอกว่าจุดเริ่มต้นต้องมี 3D D ตัวแรกคือ Define ฮะเอาให้ชัด ว่างานนี้ทำหรือไม่ต้องทำถ้าใน 10 งานนั้นมันมีบางงานสามารถตัดออกได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราตัดออกเนี่ยมันก็ลดจำนวนง่ายๆเลย ที่สำคัญต้องไปคุยกับเจ้าของงานหรือต้นทางนะครับว่า อันนี้เรายังไม่พร้อมจะทำในตอนนี้นะ ใน 10 งานจำเป็นไหมต้องทำและใน 10 งานนั้นชัดเจนไหมครับว่าจุดเริ่มต้นทำอย่างไร ผลสำเร็จจะเป็นอย่างไรอันนี้คือเรื่องแรก อันที่2ครับคือ develop develop เนี่ยต้องดูให้ชัดครับว่ากระบวนการที่ทำนั้นทำยังไงให้สั้น ให้รวดเร็ว แล้วก็ผิดพลาดน้อยที่สุด ดีที่สุดก็คือ zero defect เลย แต่ถ้าเกิดยังไม่พัฒนายังเหมือนเดิมก็ช่วยไม่ได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ อย่างโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับเราใช้มันเป็นสแกนเนอร์ได้จริงไหมเราจะส่งข้อความบางครั้งเนี่ยเราใช้ถ่ายรูปแล้วส่งเลย ก็ยังได้แทนที่จะวิ่งรอเอกสารกัน อันนี้ตัวอย่างนะอันที่3ก็คือการ delegate ครับ อันนี้เป็นปัญหากับทุกคนฮะเราเกรงใจฮะเราเป็นคนเราตัวเราเองเราเกรงใจเราเลยไม่กล้าที่จะมอบหมายใคร หรือเรากังวลใจว่าเรามอบไปแล้วอาจจะไม่สำเร็จหรือไม่ครบถ้วนตามเป้าหมาย เราก็ต้องรู้จักการ delegate ฮะและการมอบหมายเนี่ยครับไม่ใช่มอบเพียงแค่น้องในทีมนะเจ้านายเราก็ได้ด้วยเนาะดีกว่านั้นอีกซัพพลายเออร์ก็ได้เนาะเจ๋งกว่านั้นอีกลูกค้าเราก็ได้เนาะไม่ใช่เรา delegate เพียงแค่ตัวเรา เพราะฉะนั้นลองคิดดูเลยครับว่ามีกระบวนการใดเราทำแบบนั้นได้ 1. Define ให้ชัด 2. Develop ขั้นตอนการทำงานให้เคลียร์ 3. ก็คือกระบวนการของการ delegate ถ้าทำ3ขั้นตอนนี้ได้ เราเอาไปใส่ใน Eisenhower Matrix จะชัดครับว่าเราจะบริหารเวลาของเราอย่างไร